ซอย เมียจัดเรากับตายอย่าทุบ ตายอย่าทุบเป็นควันหักติดเตะเกี้ยไปกันกูล้มไม่ทันเลย นายอ้นเมียกูเวลาเตี้ยงกับกูจัดกูวันจะกวาดถือก้อนจัดกูเหลา จัดกับจากเบื่อดีว่ากูเห็นกูลบปิดเลยโตโอ้ กูตีเปรียก็โตของน้อยปิด เราก็ดีตายเราเมียกูกับกู ใส่เย็นรอบกันนกนี่ ตั้งตีตีกันกูกับโลกเกี่ยวไหมโลกก็ก้อยกองเต้า ก็ก้อยกองเต้าเออก้อยรอบแปมกองเก้ากองก้อย เมียกูวันก่อนแปรจะผมเมียมึงเออแปรทีนี้มีโลกงามป่าเก้าก็ก้อยตายปน เล่นว่านุ่มอ้อยก้าวโลรถตายเมียมึง โรใจกูว่างนี่ออกปิดโยกเกียดมาอ้าว ไอ้ย่อไม่ไม่กล้ามีจะตีแล้วกูเหลืองอกงอกปิดอะโยก เดี๋ยวก่อนกูตั้งเตียดีอย่ามากูออกให้รำดักโบ้เราแกมาหนาวแกตายโอ่งกับเรืองอกปกติ ไรไร รถใกล้เตียงเที่ยงเวียงบนรน แล้วกูตำปรือโรเออโรกับอุบาทแต่ในหนังโยกับกูอ้าว งาโรใจกันแล้วนุกกูเนี่ย เตะแรงไรนี่กูเตะกูเตะต่ำไรกูจับกางกอกให้กินกินหัวเมาตายกอกลุย ใจนุกกันนี่ต้องเรียนตรวจกางกอกมาด่ากูฮอกหลาใจควันในควันอ้าว แหม มันนกตึงตรวจกางกอก ตามมาเลยได้จงใจตกไหน ปากพระโอษฐ์ปั้นพระต้น ก็พระจ้อออกนะพระอุราเดือพระนาปี ฮะ ให้ไร เออ ให้ไร เอ องค์กาจาด จวมนาโนเลย องค์กาจาดเอออันวันก่อนกูไปหน้าจ้านดิก่อน พอดีเจ้าหอมาชวนมา เจ้าหอเออ เจ้าหอชวนกูไปน้อยไปหน้าจ้าน แล้วยังเออเจ้าหอเมื่อ อยู่ที่ไหนพี่หนุ่ยโยหน้าจ้านกับ เจ้าหอเออเจ้าหอพวกรจนาไม่เจ้าชวนหอนี่ออก ไอ้อันไม่ออกกันเรื่องจริงอันเออ ชวนกูแบบ จอยซึ่งไปขึ้นมังคุด แล้วจอยหมดแดงครบร่างองค์กาจาดเองอ้าว กูรูดกลับองค์กาจาดตรงประเยมเลย เปรตกัน แปลกนะป่าชาติไทยยังไรจริงถ้าสมมติตาย จะวันกดมึงโรแอนกูโร พี่หนุ่ยก็รู้เนี่ยโร ตายจะวันกดจะวันกด ถ้าคนที่ร้องลงมาก็ตีวงกด ตึงอาชัญญกรรม ถ้าคนแก่นได้คนระดับเชีย หรือว่าคนมีเงินคนแต่ว่ายังลูกน้องมากๆตายเขาว่าจินบุญ นายหัวแกจินบุญแล้ว นายหัวแกทำบุญมาตาวัน อันคนแก่นได้ ถ้าสมมติคนเหมือนเราเหมือนมึงอะ จินเวน เหยียดแหม่มจินเวน มัดเวนแล้วไอ้นู่นนุ้ย แล้วคนรวยรวยเหยียดแหม่มจินบุญ คนเหมือนเราจินเวน จัด ทำจริงตาย ไอ้ตายบางคนไม่จะเหยียกปนันแล้วเหยียกแรงไปเลย บางคนเหยียกตาย บางคนเหยียกที่เบง ที่เบงเจ้ยเจ้ยไม่พอเถงตึงกับกันเหลา ก้อยนายตวด